والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญ ความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบาปของพระองค์พึงได้รับ พรแห่งความดีงามนี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้องที่รักขอแล้วครับบรรดานบีวะลาอัมบียะบรรดานบียุคก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์นะครับ หลักศรัทธาอันมั่นคงนั่นก็คืออัลอากีดะห์ครับที่มั่นคงความ รักต่ออัลลอฮ์เชื่อมั่นยะกีนเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในคำกล่าวของท่านนั่นก็คืออะห์ซานุลกิศซอ ฮาซันกุรอานครับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ดียิ่งที่สุดก็คือเรื่องราวของบรรดา รอซูลบรรดาอัมบียะยุคก่อนหน้าท่านนบีซึ่งมีอิบเราะห์และก็มีข้อคิดให้แด่ผู้ที่ศรัทธาอย่างมากมายครับบรรดานบีของที่อัลลอฮ์ได้ส่งส่งมาในแต่ละกลุ่มแต่ละประชาชาติเนี่ยพี่น้องครับเรียกร้องไปสู่อะกีดะห์อัตเตาฮีด นะครับต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเรื่องราวที่พี่น้องอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่ก็ในเรื่องราวแต่ละครั้งที่เราพูดคุยกันเนี่ยพี่น้องครับมันก็จะแต่ละครั้งที่เราพูดคุยกันก็จะได้ ข้อคิดต่างๆมากมายนะครับเหมือนกับเรื่องราวของการดาวะเชิญชวนของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะครับการเรียกร้องเชิญชวนของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะครับท่านได้ยืนหยัด ยืนหยัดอยู่ท่ามกลางผู้คนที่พวกเขานั้นพากันกราบไหว้บูชาต่อบรรดาสิ่งอื่น นอกจากอัลลอฮ์ ฟายุชริกูบิฮิ ยุชริกูบิลลาห์พวกเขานั้น ได้ปฏิเสธนะครับชิริกตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์แต่ว่าการยืนหยัดของท่านนบีอิบรอฮีมเป็นข้อคิดอย่างมากๆเลยครับ เรามาดูเรื่องราวกันสักนิดหนึ่งนะครับดะวะตุนอิบรอฮีมการเรียกร้องเชิญชวนของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามวะดะอาอิบรอฮีมุเกามะฮู อิลัลลอฮ์ครับท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามได้เรียกร้องดะอาอิบรอฮีมเกามะฮูอิลัลลอฮ์ เรียกร้องกลุ่มชนของท่าน ไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านก็ได้ทำการเรียกร้องด้วยกับการยับยั้งวามานาอาฮุมมินอิบาดะติลอัศนามท่านได้เรียกร้องเชิญชวนพวกเขาห้ามเขา บอกกับเขานะครับในการที่จะไปกราบไหว้บูชาอื่นจากอัลลอฮ์ บรรดา สนัมอัสนามบรรดา เจเวตต่างๆที่พวกเขาได้สมมุติขึ้นมาเป็นพระเจ้านะครับกอละอิบรอฮีมลิเกามิฮีมาตะบูดูนะพวกท่านทำการกราบไหว้อะไรกันหรือ ที่พวกท่านนั้นสักการะ บนบานศาลกล่าวนะครับแล้วก็พวกท่านก็ไปร้องขอ พรต่อบรรดาเหล่านี้ซึ่งมันไม่สามารถที่จะให้คุณหรือว่าให้โทษกับมนุษย์แม้แต่สักคนเดียวได้เลยนะครับกอละอิบรอฮีมนะครับท่านก็ตั้งคำถามซึ่งเป็นฮิกมะห์ เป็น วิทยาปัญญาที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับท่านนบีอิบรอฮีมก็คือยัสมาอูนะกุมอิสตาดอูพวกเขาได้ยินหรือ บรรดาเทวรูปบรรดารูปเหล่านี้นะครับที่เป็นสนามอัสนามเจเวตเหล่านี้มันสามารถที่จะได้ยินพวกท่านก่อนนั้นหรือมันได้ยินไหมขณะที่พวกท่านไปกราบไหว้ไปบูชานะครับ อิสตาดาอูนาที่พวกท่านได้ทำการร้องขอต่อบรรดา บรรดาเจเวตเหล่านี้บรรดาเทวรูปเหล่านี้เป็นคำถามที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามตั้งคำถามเพื่อที่จะให้คนเหล่านี้ได้ฉุกคิดว่า แท้จริงแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวสิ่งที่พวกท่านได้ทำมันก็ทำมาจากมือของพวกท่านนั่นแหละ มันไม่สามารถที่จะให้คุณให้โทษอะไรได้เลยฮันยัสมาอูนะกุมอิสตาดาอูนะ เอายัมฟาอูฮุมเอาดดุรูนครับแล้วก็มันไม่สามารถที่จะให้คุณ แล้วก็ให้โทษอะไรกับพวกเขาได้ แต่คำพูดของบรรดากลุ่มชนของท่านนบีอิบรอฮีมก็เป็นคำพูดเหมือนกับที่เราอาจจะเคยได้ยินซึ่งเป็นคำพูดที่มีมาอย่างต่อ ต่อเนื่องสำหรับคำพูดที่เป็นชุดของการปฏิเสธว่ากอลูบันวายัดนาอาบาอานา กะซาลิกยัฟอายัฟอาลูน สิ่งที่พวกเราทำเนี่ยนะ บันวายัตนาเราได้พบเราได้เห็นว่าบรรดาอาบาอานาบรรพบุรุษของเรา เช่นปู่ย่าตายายของเรากลุ่มชนก่อนหน้านั้นเขาก็ทำแบบนี้และพวกเราก็เห็นว่าเขาได้ทำกันมาเป็นประเพณีปฏิบัติ อาบาอานาแกซาลิก นะครับแล้วพวกเขาทำอย่างนี้แหละ กอละอิบรอฮีมท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามก็บอกกับพวกเขาว่าฟาอานาลาอะบุดูฮาซิฮินอัสนามแต่ทว่า โอ้ชาวเมืองทั้งหลายฉันจะเป็นผู้ที่ฉันเป็นคนหนึ่งนะครับที่จะไม่กราบไหว้ไม่บูชา ไม่เคารพต่อสิ่งที่พวกท่านกำลังทำถึงแม้ว่าพวกท่านจะบอกว่านี้มาจากบรรดา บรรพบุรุษครับจากอาบาจากบรรพบุรุษของพวกของ พวกท่านก็ตามบัลอานาอาดูวุลลิฮาซิอัสนามแต่ยังไม่พอนะ ฉันจะยืนหยัด นี่คือการยืนหยัดอัตเตาฮีดอัลอะกีดะห์ของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามอานาอาบูดูร็อบบัลอาลามีนฉัน กราบไหว้ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉันจะสรรเสริญอัลลอฮ์แต่เพียงพระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียวเพราะอะไรร็อบบัลอาลามีนอัลลอฮ์นั้น คือร็อบพระเจ้าของบรรดาสากลโลกทั้งหลายอาลามีนอัลลซีคอละกอนี อัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างฉันมาคอละกอคอละกอคอละกอนีพระองค์ผู้ทรง อุบัติฉัน ให้ฉันได้เกิดขึ้นมา พระองค์ได้ทรงสร้างฉันมาเพราะฉันมีสถานภาพเป็นอับตุลเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ฟะฮุวายะดีและพระองค์ก็ได้ชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องให้กับฉัน นี่คือคำประกาศนี่คือการยืนหยัดของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม วัลลซีฮุวายุดอิมุนี วะยัสกีอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่ทำให้ริสกีกับฉัน ให้ปัจจัยยังชีพกับฉันครับพระองค์ได้ทรงให้กับฉันวัลลซียูมีทุนีซุมมายุฮยีพระองค์ผู้ทรงบันดาลให้ฉันได้เป็น แต่ฉันตายด้วยกับน้ำของพระองค์ด้วยกับพระองค์วะอินนันอัสนามและเราไปดูสิ ท่านนบีอิบราฮิมก็บอกว่ายืนยันว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าพระองค์ผู้ทรงทำให้เป็นทำให้ตาย พระองค์ผู้ทรงให้อาหารให้ปัจจัยยังชีพนะครับให้เครื่องดื่มให้ปัจจัยที่เราคือมนุษย์ได้กินได้ดื่มด้วยกับพระองค์ด้วยกับความ เมตตาของพระองค์ หันมาดูอีกด้านหนึ่ง วะอินวะอินวะอินนันอัสนามาลาตะคลุกวะลาทะดีแต่บรรดาเทวรูปเหล่านี้ที่พวกท่านกำลังพากัน ชักชวนกันกราบไหว้บูชานั้นจาก อิฐหินดินทรายที่พวกท่านได้สมมติที่พูดถึงนี่คือเรื่องราวของยุคก่อนหน้านะครับหลายๆพันปีที่ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานครับ อัสนามลาตัคลุก วะลาทะดีนะครับมัน ไม่สามารถที่จะทำอะไรลาตัคลุกไม่สามารถที่จะบันดาลสร้างสรรค์อะไรตัคลุกตัคลุก ปัจจัยยังชีพลองดูซิว่าเหล่านี้ที่พวกท่านกำลังพากำลังพากันกราบไหว้อยู่เนี่ยให้คุณให้โทษได้ไหมให้อาหารให้ปัจจัย ได้ไหม สามารถที่จะดลบันดาลนะครับอัลมะตรฟ้าฝนทั้งหลายต่างๆนานาที่อยู่บนพื้นดินถามว่าใครเล่าเป็นผู้ที่ ดลบันดาลนั่นคืออัลลอฮ์แต่เหล่านี้ที่พวกท่านสมมุติขึ้นมาจากคำบอกเล่าของ อาบาอะกุมบรรดาบรรพบุรุษที่ทำตามกันมาเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะ เป็นประโยชน์ไม่สามารถแม้แต่จะสร้าง แมลงวันสักตัวหนึ่ง นะครับท่านนบีอิบราฮิมก็พยายามพยายามที่จะบอกถึงอัลอะกีดะห์ให้กับพวกเขาแต่ว่าความดื้อรั้นของบรรดาพวกเหล่านี้ วะอินนะฮาลาตุรอิมุอะฮะดันวะลาตัชกีแม้แต่สักคนเดียวมันไม่สามารถตุรอิมุอะฮะดันเนี่ยในสิ่งที่พวกท่านพากันกราบไหว้แม้แต่ เคารพเดียวที่พวกท่านได้ทำ ครับบรรดาสนัมบรรดาอิลาต่างๆเหล่านี้ที่พวกท่านได้ ปั้นมันขึ้นมาด้วยกับมือของพวกท่านแม้แต่เพียงสักหนึ่งจากนั้น มันก็ไม่สามารถที่จะให้คุณให้โทษวลาตัสกีไม่สามารถจะให้อะไรตุดไอตุดไอมูลนะครับปัจจัยต่างๆอาหารทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงไม่สามารถเลยวะอีซา มาริดออาฮะดุนฟะฮิยาลาตัซีและเช่นกันพวกท่านได้มากราบไหว้กับบรรดาผู้ สิ่งที่พวกท่านได้สมมติมันขึ้นมาเวลาท่านเจ็บป่วยไม่สบาย มันก็ไม่สามารถที่จะประทานให้กับพวกท่านได้ อยู่ในความดีนะครับหายจากสิ่งที่พวกท่านเป็นอะไรต่อมีอะไรมากมายนี่คือคำกล่าวของท่านนบี ว่าอินนะฮาตุมีตุอาฮะดันวะลาตุวะลาตุยีและเช่นกัน เหล่านี้ไม่สามารถที่จะดลบันดาลให้ใครเป็นใครตายได้นะครับวะอินนะฮาลาตุมีตไม่สามารถที่จะให้ชีวิตกับใครแม้แต่สักคนเดียว วะลาตุยีไม่สามารถจะให้ใครได้เป็นได้ตายได้ทั้งหมดนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านนบีอิบรอฮีมได้บอกกับกลุ่มชนของท่านต่อมาครับหลังจากที่ท่านนบีอิบรอฮีม อะลัยฮิสสลามครับเราได้ทราบนะครับก่อนหน้านี้เรื่องที่อัลลอฮ์ได้ทรง ช่วยเหลือท่านนบีอิบรอฮีมให้ไฟนั้นเกิดความสงบความร่มเย็นกับท่านนบีอิบรอฮีมเมื่อผู้เวลาที่ท่านนบีอิบรอฮีมได้ตอบโต้อธิบายบอกเขาด้วยกับ เหตุและผลพวกเขาด้วยกับความดื้อที่มันติดอยู่ในหัวใจนี่แหละ นะครับมันก็ทำให้คนเหล่านั้น ปฏิเสธและเขาก็พากันทำร้ายท่านนบีอิบรอฮีมนะครับและอัลลอฮ์ก็ได้ทรงช่วยเหลือเรื่องนี้จึงไปถึง ถึงกษัตริย์หรือมาลิกณยุคนั้นก็คือนัมรูดนะครับเป็นกษัตริย์ที่อ้างตัวเป็น พระเจ้า การยืนหยัดของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเป็นการยืนหยัดต่อหน้าของผู้คนทั้งหมดที่พากันปฏิเสธอัลลอฮ์ กานาฟีนฟิลฟิลมาดีนะตีมาลิกุนกะบีรณเมืองนั้นมีอยู่เมืองหนึ่งที่มีกษัตริย์ที่ชื่อว่า นัมรูดเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเป็นแล้วครับการยืนหยัดของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเรียกร้องเชิญชวนท่านั้นเป็นอิบรอเป็นข้อคิดกันว่าการยืนหยัดในศรัทธาเชื่อมั่นต่ออัลเลาะห์ทั้งอัตเตาฮิดอัลอะกีดะห์นั้นเป็นแบบฉบับของบรรดานบียุคก่อนๆหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเป็นข้อคิดให้กับผู้ศรัทธาครับวันนี้จะลาไปก่อนครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.